Ladies and gentlemen, go.
พี่น้องครับข้าเจ้าว่าใจประสงค์ต่อใหม่จังได้แบกขวนมาครับใจประสงค์ต่อป่าจังแบกแหมาพร้อม ใจประสงค์ต่อพี่น้องจังโง่โคงตาวขึ้นมาครับแม่ป่าพ่อลุง และอายไส้ใหญ่พีของผมสู้ผู้สุคนครับ รับพี่รับน้องเขาสู้กับช่องมิสเตอร์มอดเมืองชุมแพครับโดยบักหลามอดเมืองชุมแพ ดำเนินรายการอยู่ตรงนี้พร้อมกับมือนี้ผมสิพาพี่น้องบ้านเฮาครับไปสอดซองยองยามทางจังหวัดนครพนมครับ มื้อนี้ผมสิพาพี่น้องไปกราบนมัสการพระธาตุพนม ไปหูจักประวัติความเป็นมาในการก่อสร้างพระธาตุพนมจากต้นจนจบจนฮอดปัจจุบันนี้เลยนะครับพี่น้องครับเพราะฉะนั้นแล้วพี่น้องบ้านเฮากะพลาดบ่ได้โดยประการทั้งปวงละครับพี่น้องครับ ไปติดตามกันครับพาพี่น้องไปวัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารครับ ซึ่งวัดนี้ก็เป็นวัดพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดวรมหาวิหารครับโดยปัจจุบันนี้ก็มีพระเทพวรมุนีครับเป็นเจ้าอาวาสตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้าจนฮอดปัจจุบันนี้ บัดที่นี่พระธาตุพนมเนี่ยครับ ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองบ่ว่าสิเป็นชาวไทยอีสานบ้านเฮาหรือจะเป็นพี่น้องทั้งฝั่งสปป.ลาวก็ดีครับ ก็ต่างให้การเคารพรักสักการะอยู่เป็นประจำทุกปี บัดที่นี้ผมสิพาพี่น้องไปฮู้กับประวัติความเป็นมาในการก่อสร้างองค์พระธาตุพนมองค์นี้ตั้งแต่อดีตจนมาฮอดปัจจุบันครับพี่น้องครับ ตามตำนานพระธาตุพนม ในอุรังคณิท่านเพิ่นได้กล่าวเอาไว้ว่า สมัยหนึ่งในปัจฉิมโพธิกาลครับ พระพุทธเจ้าพร้อมกับพระอานนท์เพิ่นได้เสด็จมาทางเบี่ยงทิศตะวันออกโดยทางอากาศครับ ได้ลงมาที่ดอนก่อนเน่า แล้วก็เสด็จไปที่หนองคันแท่เสือน้ำหรือว่าเมืองเวียงจันทน์ครับ เพิ่นก็ได้พยากรณ์ไว้ว่าในอนาคตภายภาคหน้า จะเกิดบ้านเมืองใหญ่เป็นที่ประดิษฐานพระพุทธศาสนา จากนั้นเพิ่นก็ได้เสด็จไปตามลำดับละครับและก็ได้ทรงประทานรอยพระพุทธบาทไว้ที่โพ้นฉัน หรือว่าพระบาทโพ้นฉันตรงกันข้ามกับอำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายครับพี่น้องครับ และก็ได้กลับมาประทับแรมอยู่ที่ภูกำพร้าคืนหนึ่งครับ บัดพ่อตื่นเช้ารุ่งเช้าก็ได้เสด็จข้ามแม่น้ำโขงไปบิณฑบาตที่เมืองศรีโคตบูรณ์ และก็ได้พักอยู่ที่ห่มต้นหั่งต้นหนึ่ง ของเมืองสวรรณเขต และก็ได้กลับมาทำภัตกิจหรือว่าฉันอาหารที่ภูกำพร้าโดยทางอากาศครับพี่น้องครับ บัดที่นี้พญาอินทร์ครับได้เสด็จมาเฝ้าและก็ได้ทูลถามพระพุทธองค์ถึงเหตุที่มาประทับอยู่ที่ภูกำพร้านี้ ซึ่งพระพุทธองค์ก็ได้ตรัสว่า เป็นประเพณีของพระพุทธเจ้าทั้งสามพระองค์ ในภัทรกัปที่นิพพานไปแล้วบรรดาสาวกจะนำเอาพระบรมสารีริกธาตุมาบรรจุไว้ที่ภูกำพร้า พระพุทธองค์เมื่อนิพพานแล้วพระมหากัสสปะผู้เป็นสาวก ก็จะได้นำเอาพระบรมสารีริกธาตุมาบรรจุไว้ณที่นี้เช่นเดียวกันนะครับ จากนั้นพระพุทธองค์ก็ได้ทรงปรารภถึงเมืองศรีโคตบูรณ์และก็เมืองมรุขนคร และก็ได้เสด็จไปที่เมืองหนองหานหลวง ได้ทรงเทศนาโปรดพญาสุวรรณพิงคาระ ประทานรอยพระพุทธบาทไว้ณที่นั่น และก็เสด็จกลับที่พระเชตวัน ซึ่งหลังจากเสด็จกลับที่พระเชตวันบ่โดนครับ จากนั้นต่อมาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ได้ทรงเสด็จปรินิพพานที่เมืองกุสินาราล่ะครับพี่น้องครับ บัดที่นี้เมื่อพระพุทธองค์เสด็จปรินิพพานแล้ว มัลลกษัตริย์ทั้งหลาย ก็ได้ถวายพระเพลิงพระสรีระแต่ก็บ่สามารถมีผู้ใดเฮ็ดสำเร็จลงได้ จนเมื่อบัดที่นี้ต่อมาพระมหากัสสปะนี่ก็ได้มาตั้งจิตอธิษฐานว่า พระธาตุองค์ใดที่จะอัญเชิญไปประดิษฐานณภูกำพร้า ขอพระธาตุองค์นั้น เสด็จมาอยู่บนฝ่ามือของข้าพเจ้าด้วยเถิดเพิ่นว่า หลังสิ้นจิตอธิษฐานของพระมหากัสสปะครับพี่น้องครับพระอุลังคธาตุก็ได้เสด็จมาอยู่บนฝ่ามือขวา ของพระมหากัสสปะเถระล่ะครับ แล้วก็ในขณะเดียวกันธาตุไฟก็ได้ลุกขึ้นมาโชติช่วงเผาพระสรีระได้เองเป็นที่น่าอัศจรรย์ใจอย่างยิ่งครับ บาดที่นี่เมื่อถวายพระเพลิงและก็แจกพระบรมสารีริกธาตุเสร็จเรียบร้อยแล้ว ฝ่ายกรรมพระมหากัสสปะเถระพร้อมด้วยพระอรหันต์อีกห้าร้อยองค์ก็ได้อัญเชิญพระอุรังคธาตุมาทางอากาศและก็มาลงที่ดอยแท่นหรือว่าภูเพกในปัจจุบันนี้ครับ จากนั้นก็ได้ไปบิณฑบาตที่เมืองหนองหานหลวงเพื่อบอกกล่าวแก่พญาสุวรรณพิงคาระซึ่งในตำนานตอนนี้ก็ได้ตรงกับตำนานของพระธาตุเชิงชุม และกะพระธาตุนารายณ์เจงเว้ง ซึ่งก็ได้มีรายละเอียดคือๆกันแหละครับพี่น้องครับ หลังจากนั้นครับบัดนี้ครับ พระมหากัสสปะเถระก็ได้เอื้อนให้พญาทั้งหาเมือง ซึ่งก็ได้แก่พญานันทเสนแห่งเมืองศรีโคตบูรณ์พญาจุลนีพรหมทัต พญาอินทปัตตนคร พญาคำแหงแห่งเมืองหนองหานน้อย และพญาสุวรรณพิงคาระแห่งเมืองหนองหานหลวง ได้พากันมาปั้นดินดิบกอแล้วก็เผาไฟ ตามคำแนะนำของพระมหากัสสปะเถระ ซึ่งแบบพิมพ์ดินกวางเง่าเนี่ยให้ทอฝ่ามือของพระมหากัสสปะเด้อเพิ่นว่าเนาะครับเนาะ บัดทีนี้ขั้นปั้นดินเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ได้พากันขุดหลุมกว้างสองว่าเลิกสองศอกทอๆกันทั้งสี่ด้านครับ เมื่อก่อดินขึ้นไปเป็นรูปเต่าสี่เหลี่ยมสูงหนึ่งว่าแล้ว พญาทั้งสี่บ่ว่าสิเป็นพญาสุวรรณพิงคาระก็ได้ก่อส่วนบน โดยร่วมยอดเขาเป็นรูปฟ้าบารมีสูงหนึ่งว่า ร่วมความสูงทั้งสิ้นแล้วก็ร่วมเป็นสองว่าล่ะครับบัดนี้ครับ และก็ได้ทำประตูเตาไฟทั้งสี่ด้าน และก็เอาไม้จวงไม้จันไม้กฤษณากะล่ำพัก ชมพู่นิโครส และก็ไม้หั่งมาเฮ็ดเป็นพื้น ทำการเผาอยู่สามมือสามคืนล่ะครับพี่น้องครับเมื่อสุกแล้ว จึงได้นำเอาหินหมากค่อยกลางโคกมาถมหลุมไว้ เมื่อสร้างอุโมงค์ดังกล่าวเสร็จเรียบร้อยแล้วพญาทั้งห้าก็ได้บริจาคของมีค่าบรรจุไว้ในอุโมงค์เป็นพระพุทธบูชาครับพี่น้องครับ บัดจากนั้นต่อมาพระมหากัสสปะนี่ก็ได้อัญเชิญพระอุลังคธาตุเข้ามาบรรจุไว้ภายในอันที่สมควร แล้วก็ได้ปิดประตูอุโมงค์ทั้งสี่ไว้โดยการสร้างประตูไม้ประดู่ใส่ด่านบิดไว้ทั้งสี่ด้าน แล้วให้คนไปนำเอาศิลาจากเมืองกุสินารามาหนึ่งต้น มาฝังไว้ที่มุมเบี่ยงทางทิศตะวันออกแปลงรูปอสมุขียักขินีหน้าเป็นม้าไว้โค่นต้นเพื่อเป็นหลักชัยมงคลแก่บ้านแก่เมืองในเขตชมพูทวีปแห่งนี้และก็ได้นำเอาเสาศิลาจากเมืองพาราณสีมาหนึ่งต้นครับ ฝังไว้มุมเบี่ยงทางทิศตะวันออกและก็ได้แปลงรูปอสมุขีไว้โค่นต้นเพื่อหมายมงคลแก่โลก และก็ยังบ่พอครับยังได้นำเอาเสาศิลาจากเมืองตักกศิลามาอีกหนึ่งต้น ฝังไว้มุมเบี่ยงทิศตะวันตก พญาสุวรรณพิงคาระให้สร้างรูปม้าอาชาไนยไว้ตัวหนึ่งหันหน้าไปเบี่ยงทางทิศเหนือเพื่อแสดงว่าพระบรมธาตุเสด็จออกมาทางทิศเบื้องทางนั้นแล้วพระพุทธศาสนา จักได้มีความเจริญรุ่งเรืองจากเหนือเจือมาใต้ พระมหากัสสปะให้สร้างม้าพระลาหกไว้ตัวหนึ่ง อยู่คู่กัน ซึ่งหันหน้าไปทางเบี่ยงทิศเหนือเพื่อเป็นปริศนาว่าพระยาศรีโคตบูรณ์จักได้สถาปนาพระอุรังคธาตุไว้ตราบเท่าห้าพันพระวัสสาเกิดทางเบี่ยงใต้ขึ้นไปทางเบี่ยงเหนือ ส่วนเสาอินทขีลศิลาทั้งสี่ตนก็ได้ยังปรากฏอยู่เหลือเพียงสองตนก็คือเบี่ยงทางทิศตะวันออก ส่วนอีกสองตนได้ก่อหอระฆังหุ้มไว้ ส่วนม้าศิลาทั้งสองตัวก็ยังปรากฏมาถึงฮอดทุกมือนี่แหละครับพี่น้องครับ บาทที่นี่พระธาตุพนมจากวันเคลื่อนไปเป็นเดือนจากเดือนเคลื่อนไปเป็นปีเวลาผ่านไปบ่ฮู้จักปีจักร้อยปีจักพันปีละครับจวบมาฮอดในยุคของเฮาซุมือนี้พระธาตุพนมเอง ก็ได้มีการบูรณะปฏิสังขรณ์มาอย่างเรื่อยๆครับตามวันตามกาลและเวลา ผมเองก็สิได้ขอถือเอาโอกาสนี้มาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังว่าการบูรณะปฏิสังขรณ์ในช่วงต่างๆมีเหตุการณ์อีหยังเกิดขึ้นแน่จากอดีตมาฮอดปัจจุบันครับพี่น้องครับ โดยพระธาตุพนมนี่ครับได้รับการปฏิสังขรณ์ตามลำดับครับ ในช่วงครั้งแรกและก็เทื่อที่สองเนี่ยบ่ได้มีการบันทึกไว้อย่างชัดเจนครับ แต่ว่าการบันทึกในการบูรณะปฏิสังขรณ์เนี่ยสิเกิดขึ้นในเทื่อที่สามนะครับมีการบันทึกไว้อย่างชัดเจนเมื่อปีพศสองพันหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดครับ และก็ล่วงมาฮอดปีพศสองพันสองร้อยยี่สิบสามฮอดปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้านี่ครับพระธาตุพนมนี่ก็ถือว่าเป็นพระธาตุที่ชาวอีสานบ้านเฮาได้นิยมชมชอบเป็นอย่างมาก ส่วนปีพศสองพันสองร้อยสามสิบสามครับ พระครูพ้นเสม็ดหรือว่าย่าคู่หอม เพิ่นก็ได้เข้ามาร่วมปฏิสังขรณ์พระธาตุพนมให้สูงขึ้นกว่าเก่า ปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม รัฐบาลของไทยก็ได้ร่วมกันในการบูรณะปฏิสังขรณ์และก็สร้างขึ้นให้สูงกว่าเก่าครับพี่น้องครับ และก็ปีพศสองพันห้าร้อยสิบแปด องค์พระธาตุพนมได้ชำรุดลง ทางการก็ได้ดำเนินการก่อสร้างขึ้นใหม่ให้คงสภาพเดิมไว้ ส่วนปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง การบูรณะก็ได้เกิดขึ้นอีกเทื่อหนึ่งโดยทั้งภาครัฐและก็เอกชนได้ร่วมกันบูรณะปฏิสังขรณ์ครับพี่น้องครับ ส่วนเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบห้าครับวัดพระธาตุพนมก็ได้รับการยกฐานะเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดวรมหาวิหารครับพี่น้องครับ บัดที่นี้ช่วงวันที่สิบเอ็ดสิงหาคมปีพศสองพันห้าร้อยสิบแปดครับช่วงเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบแปดนาที ด้วยเหตุที่มีฝนตกพายุพัดลมแห้งนะครับติดต่อกันหลายมือหลายคืนเลยทีเดียวล่ะครับ ผนวกกับว่าความเก่าแก่ขององค์พระธาตุพนม ที่ได้สร้างมาแม้ว่าสิเคยปฏิสังขรณ์บูรณะปฏิสังขรณ์อยู่หลายครั้งหลายคราวก็ตามที่ แต่ว่าเมื่อมีพายุลมแห้งและก็มีฝนฟ้าคะนองบวกกับความเก่าแก่ที่ได้บูรณะมาก็บ่สามารถต้านทานลมบ่สามารถต้านทานฝนที่มากกัดกร่อนก็เลยทำให้พระธาตุพนมสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของชาวอีสานนั้น ได้ล่มทลายลงทั้งองค์เลยครับพี่น้องครับ พี่น้องประชาชนอยู่ไกลอยู่ไกลได้ยินข่าวก็ต่างสูญเสียใจร้องห่มร้องไห้คิดไปต่างๆนานากันไปว่าอาจจะเกิดอาเพศอีหยังบ่ แต่ว่าในส่วนนี้ก็บ่ได้สามารถสรุปได้ครับ มีอย่างเดียวที่พี่น้องบ้านเฮาณตอนนั้นได้มุ่งหน้ามุ่งตาทำก็คือการรวบรวมทุนทรัพย์ปัจจัยต่างๆบ่ว่าสิเป็นทางภาครัฐทางภาคเอกชนจะเป็นพี่น้องประชาชนผู้อยู่ไกลอยู่ไกลรวมถึงฝ่ายกรรมทางรัฐบาลพร้อมก็ได้รวบรวมเงินในการก่อสร้างพระธาตุพนมขึ้นมาใหม่ โดยจัดให้สร้างแบบเดิมครับพี่น้องครับ ส่วนการก่อสร้างก็ได้ล่วงมาเสร็จเอาเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ครับ จากนั้นก็ได้บรรจุพระบรมสารีริกธาตุในองค์พระธาตุไว้ดังเดิมครับ นอกจากนี้ก็ยังมีเข้าของมีค่าอีกมากมาย นับร้อยนับหมื่นชิ้นนะครับถูกบรรจุไว้ในองค์พระธาตุพนม และก็โดยเฉพาะแล้วฉัตรทองคำบนยอดพระธาตุซึ่งก็มีน้ำหนักมากถึงหนึ่งร้อยสิบกิโลกรัมละครับพี่น้องครับ และจากนั้นต่อมาก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงบูรณะปฏิสังขรณ์บริเวณรอบนอกทั้งข้างนอกทั้งข้างในบริเวณพื้นที่ของอ่าวัดพระธาตุพนมเนี่ยครับเพื่อเป็นการต้อนรับศิษยานุศิษย์พี่น้องบ้านเฮาผู้มีจิตใจที่ฝักใฝ่ในธรรมนะครับในครั้งหนึ่งก็อยากจะไปกราบนมัสการอยากจะไปไหว้พระธาตุพนมสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของชาวไทยและกระทั่งฟังสปป.ลาวพร้อมนะครับ และบัดนี้ส่วนผู้ใดที่อยากจะไป นมัสการพระธาตุพนมให้ตรงกับมือที่เพิ่นสมโภชมีงานฉลองพระธาตุผมก็แนะนำพี่น้องจังซี่ครับว่างานนมัสการพระธาตุพนมนั้นได้จัดตรงกับมือขึ้นแปดค่ำเดือนสามจนว่าฮอดมือแรมหนึ่งค่ำเดือนสามรวมแล้วกะเก้ามือเก้าคืนพี่น้องบ้านเฮาผู้ใดที่ว่างเว้นจากภารกิจการงานนะครับหรืออยากจะไปกราบขอพรไปเที่ยวทางนครพนมไปกินปลาแม่น้ำโขงไปชมสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆและก็อย่าลืมเด้อถือโอกาสไปไหว้พระธาตุพนม ขอพรเพื่อให้เป็นสิริมงคลแก่ตัวเจ้าของเองและคนในครอบครัวของเฮาพร้อมล่ะครับพี่น้องครับ